ถอย ระหว่างถอย
ไม่ใช่กระแทกมันเป็นถอย
นั่นแหละ หวานวะ
คุณโรจน์ครับ ไอ้กลุ่มที่วัดเข็มหน่อยเขาเปลี่ยนเข็มเรื่องผม
ผมจะประดิษฐ์ขา
วัดแผ่นผ่าตัดเมื่อกี้ผ่าเมื่อกี้เนี้ย
เอาไว้บนดาวอังคารนะเนี่ยแล้วเสร็จแล้วผมเหวี่ยงไปปุ๊บมันถึงดาวอังคารเลยมันไปตั้งโป๊ะเลย
ได้ครับ
ด็อกเตอร์องอาจต้องมาถามผมว่า
เหยียบดาวอังคารได้ยังไง
มึงทำ อะไร
อะไร พี่อะไรนะเมื่อกี้พี่บอกว่ากลุ่มไหนอ่ะ
เนี่ยเขามีปัญหาข้องใจอยู่
ใครอ่ะ
เขาถามว่าเนี่ยเขามีปัญหาข้องใจอยู่เขาถามว่าเนี่ยคุณ
ครูที่ไอ้คนที่จบเกษตรนี่ไงเนี่ยที่กำลังวัดแผ่นเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เรื่องเข็มเรื่องการวัดอะไรเนี่ยเพราะผมไม่สัมภาษณ์แล้วให้ โรดเอา
ไปน่ะมันยังพอได้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะมัน มีสามชั้นถูกไหม ข้างบนถูกจะเป็นกระจกแล้วก็ยาง
คัตเตอร์
แล้วก็จะเจอสายฉนวนสาย สื่อสายไฟ พอหลังจากนั้นก็จะเป็น แหล่ข้างหน้าสุดจะเป็นกระจกชั้น สี่ชั้น ได้อยู่นะ
ได้แล้ว
ลองติดข้างๆ อ้นผมว่าคุณเอาคัตเตอร์ไม่ดีกว่าเลย
เดี๋ยวเราแทะกระจกแป๊บนึง
นั่นนะ เอาคัตเตอร์ดีกว่า
ไม่ติดอะไรนะครับพี่ ไม่ติดอะไรนะครับ
ไม่มีไฟเลย
โอเคครับ